เกิดพ.ศ. 2503 ประตูงานนะต้นสัปดาห์จริงๆประตูงานเปิดนะต้นสัปดาห์จะรู้สึกหงุดหงิด ได้รับข่าวไม่ค่อยดี31 12ไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่บางคนจะมีเด็กทำให้ปวดหัวบางคนก็ระแวงสงสัยเรื่องนั้นเรื่องนี้บางคนก็สนใจเป็นห่วงลูกเต้ามีเรื่องไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่อย่างเบาๆจะแค่หงุดหงิดเฉยๆใครมีปัญหาเรื่องความดันหรือต้องดูแลเด็กเป็นห่วงลูกเต้าอาจจะเครียดนิดนึงในช่วง 2-3 วันนี้ประตูเงินเปิดจ้ะมีคนเอาเงินมาให้ถึงที่เลยบางคนก็หมดเงินไปกับของขวัญของฝากเงินเกี่ยวกับการลงทุนมีคนเอาของมาให้หรือจะเดินทางไปพบเจอใครช่วงวันที่ 3-4 ดีจ้ะนะคะประตูรักก็เปิดสัปดาห์นี้เศรษฐีเปิดตู้เงินรอใบแรกได้ไพ่เด็กดาบเนาะนะดูตามภาพนะสัปดาห์นี้จะมีคนเอาของมาให้ อาจจะหงุดหงิดหัวใจช่วงวันที่31 12แต่วันที่4 5 3 4 5 6ดีจ้ะเพราะฉะนั้นคนค้าคนขายคนจะติดต่อหน่วยงานอะไรก็ตามหรือจะไปพูดคุยเรื่อง เงินเรื่องทองลุยเลยจ้ะเป็นจังหวะดีใครจะไปขอในทุนจะไปขอหยิบจะไปขอแบบแหล่งเงินทุนจะไปกู้จะไปยืมหรือจะหาคนช่วยลงทุนให้ก็มีโอกาสด้วยจังหวะเงินกับจังหวะครอบครัวคนรักถือว่า work โสดจริงๆเนี่ยในนี้มันบอกเอาไว้ว่าถ้าโสดมีความสุขดีก็อยู่กับตัวเองไปเถอะแต่ถ้าไม่โสด นะคะคนในครอบครัวพร้อม support บางทีคนโสดหลายๆคนจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีมาให้จะมีคนมาขายขนมจีบนะคะทั้งหนุ่มทั้งสาวเลยเนาะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ต้องบริหารจิตใจของตัวเองให้ดีมากเป็นพิเศษนะสุขภาพรวมๆยังถือว่าแข็งแรงแต่ถ้ามีโรคประจำตัวก็ต้องระวังนิดนึงสัปดาห์นี้คุณจะหมดเงินไปกับการเดินทางเรื่องรถเรื่องของขวัญของฝากเนาะ ให้ไปแล้วมีโอกาสได้คืนกลับมาเพราะฉะนั้นถามว่าดีไหม 70% คุณดวงดีค่ะนะคะคุณที่เกิดพ.ศ. 2515 นะคะอายุ30 53ย่าง54ประตูงานเปิดประตูใจเปิดนะ happy มีความสุขตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย31 12จะได้รับข่าวดีจะมีคนมาหาได้คนชื่นอกชื่นใจบางทีก็ได้เจอเพื่อนฝูงคนเก่าๆนะคะบรรยากาศดีมีคนซื้อขนมมาฝากมีคนทำนู่นทำนี่ให้ happy จ้ะนะคะประตูเงินค้างค้างคาคานะคะไม่ได้ถึงกับเลวร้ายมันแง้มแง้มสัปดาห์นี้ประตูเงินต้องระวังจุดรั่วไหลเงินหายของหายคนหลอกเรื่องเงินหรือมีเหตุเสียเงินแบบไม่คาดคิดจะจ่ายจะซื้ออะไรจะลงทุนทำอะไรคิดให้ดีแล้วก็ต้องระวังด้วยถ้าต้องไปพูดคุยเจรจางานหรือต้องเดินทางไปไหน นะคะเพราะจังหวะช่วงวันที่4 5 3 4นะอาจจะเป็นจังหวะที่ต้องระวังนิดนึงคนรอบข้างจะบอกไม่หมดคนรอบข้างอาจจะมาหลอกก็ได้คนรอบข้างเป็นคนไกลๆจังหวะที่เราต้องเดินทางหรือไปเจอใครในช่วงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงจะมีฟิลหมกเม็ด คุณจะมีความลับเรื่องเงินเงินทองทองแล้วก็จะมีคนมีความลับกับคุณบอกไม่หมดนะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการลงทุนหรือแม้แต่การซื้อของ ขายของส่งของดูให้ดีจ้ะนะคะประตูรักเปิดจ้ะ สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์แห่งการปรับเปลี่ยนโยกย้ายไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะถ้าถามว่าซื้อง่ายขายคล่องไงเงินหมุนสะพัดดีหรือเปล่าหมุนสะพัดดี happy นะแต่ระวังช่วงวันที่3กับ4เนาะต้นดีปลายเลิศ นะคะระวังช่วงกลางๆนิดนึง เนาะถ้าใครกำลังจะเปลี่ยนงานจะย้ายแผนกเป็นจังหวะย้ายบ้านย้ายที่อยู่แม้แต่จัดเปลี่ยนมุมบ้านใหม่ก็ถือว่า work ด้วยคนค้าขายให้ขยันเลยจ้ะคนที่แบบรอเงินหวังเงินเงินก็ยังหมุนเข้ามาพอให้ชื่นอกชื่นใจยังเอาตัวรอดได้อยู่ถามว่าดีไหมดี เนาะใครที่มี2บ้าน3บ้านก็อาจจะต้องเดินทางบ่อยหน่อยใครที่ต้องรับจ็อบเป็นพิเศษก็ต้องเดินทางบ่อยหน่อยด้วยเหมือนกันในช่วงสัปดาห์นี้นะคะแต่หลายๆคนก็ลูกเต้าเพื่อนฝูงมาหาคนโสดเดี๋ยวโสดเดี๋ยวไม่โสดคนไม่โสดปรับตัวเข้าหากันหน่อยรวมๆถือว่าโอเคหลายๆคนก็จะไปเที่ยวพักผ่อนนะคะงอนกับแฟนงอนกับใครจะปรับความเข้าใจกันได้กับเพื่อนกับลูกเต้าก็ได้ด้วยเหมือนกันสัปดาห์นี้จิตใจคุณดีจ้ะ เนาะอ่ะมาต่อนะคะคุณที่เกิดพ.ศ. 2527 อายุ 41 ย่าง 42 จ้ะประตูงานเปิดประตูใจเปิดโอ้ต่างประเทศออนไลน์ผู้หลักผู้ใหญ่คนค้าขายติดต่อหน่วยงานธุรกิจกิจการต่างๆ31จนถึงวันที่2ดีเป็นจังหวะราชาโชคมาด้วย เพราะฉะนั้นจะหยิบลอตเตอรี่สักใบก็ ลองลุ้นดูนะถือว่าดีเรื่องงานเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการหรือกำลังจะ up level ของตัวเองเป็นคนมีความรู้ความสามารถนะแต่ข้อเสียคืออย่าดื้อ ระวังเรื่องสายตาหัวเข่าสักนิดนึงประตูเงินก็เปิดเป็นไพ่บุคคลด้วยสัปดาห์นี้จะเป็นจังหวะดีเรื่องงานเป็นจังหวะดีเรื่องเงินเรื่องการออกงานดีลงานเจรจาพบปะผู้คุยทำงานที่เกี่ยวกับผู้หญิงผู้ชายโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะถามว่าดีไหมดีจ้ะนะคะประตูรักปิด ช่วงวันที่ 5-6 ไม่ค่อยดีประตูรักหมายถึงครอบครัวเพื่อนรักคนที่เรารักต้นสัปดาห์ดีกลางสัปดาห์ดีปลายสัปดาห์ต้องระวังป่วยไม่สบายหรือมีเรื่องอึดอัดใจบางคนอึดอัดใจเรื่องรักอึดอัดใจเรื่องลูกเต้าอึดอัดใจเรื่องเพื่อนฝูงยังหาทางออกไม่ได้ให้อดทนโสดก็โสดไปก่อนนะยังไม่เด่นในเรื่องของความรักส่วนคนมีคู่อยู่แล้วสัปดาห์นี้คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดใจเกี่ยวกับเรื่องแฟนนะคะนะยังหาทางออกไม่ได้ให้ใจเย็นๆอ่อนหวานนิดนึงสำหรับสาวๆนะจ๊ะมาต่อนะคุณที่เกิดพ.ศ. 2539 อายุ 29 ย่าง 30 ประตูงานเปิดโดดเด่นเรื่องงานมากเป็นพิเศษงานใหม่งานเพิ่มงานพิเศษงานอะไรที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองเนี่ยดีใครที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านคุณก็จะคิดเมนูใหม่ๆทำนู่นทำนี่ให้ลูกเต้า happy จ้ะ31จนถึงวันที่2ดี เนาะประตูเงินก็เปิดจ้ะสัปดาห์นี้จะได้กินของอร่อย มีปาร์ตี้มีงานเลี้ยงมีจุ่มหมูกระทะจะทำเองที่บ้านก็ได้นะคะจะมีแต่ว่าสัปดาห์นี้คุณจะรู้สึกขยันต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์อืดๆเฉยๆแต่บางทีก็จะถูกคนอื่นแบบใช้ให้ทำนู่นทำนี่เพราะความ active เพราะความขยันของตัวคุณเองนะคะถ้าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้สู้จ้ะ ประตูรักก็เปิดสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีมีความสุขมีคนช่วยเหลือติดขัดอะไรจัดการได้นะสัปดาห์นี้จะเอาของไปแลกอะไรกับใครบางคนก็ไปงานวันเกิดบางคนก็จะไปติดต่อหน่วยงานติดต่อเพื่อนฝูงพูดคุยเจรจากับใครดีนะสัปดาห์นี้เลิศใช้คำว่าดีเพราะดีมา3ใบเลยเนาะ นะคะ คนโสดจะมีคนมาขายขนมจีบ หลายๆความสัมพันธ์จะเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อน คุยกันอาจจะคุยเรื่องงานคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ต่อยอดความสัมพันธ์ได้ดีคนมีคู่อยู่แล้วมีความสุขดีบางทีจะได้ของขวัญของฝากจากคนที่รู้ใจ นะคะ เสน่ห์แรงแต่ว่าช่วงนี้จะบ้าพลังบ้างานมากไปหน่อยนะ นะคะมาต่อเนาะคุณที่เกิดพ.ศ. 2551อายุ17ย่าง18และ2491อายุ77ย่าง78ประตูงานเปิดประตูใจเปิดช่วงนี้คุณก็จะใส่ใจสายมูทั้งหลายนะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่อะเนาะก็จะเป็นจังหวะที่แบบอยากจะไหว้พระทำบุญแต่บางทีบุญเก่าจะเกื้อหนุนใจดีน่ารักนะ31จนถึง2ถือว่าเป็นจังหวะดีดวงดีถ้าติดขัดมีปัญหามีคนช่วยเหลือคุณปู่คุณย่าก็คิดถึงหลาน นะคะหรือกำลังคิดวางแผนไปเที่ยวพักผ่อนเด็กๆทั้งหลายพ่อแม่คอยช่วยเหลือมีคนใจดีแต่คุณก็ใจดีพร้อมช่วยเหลือคนอื่นด้วยเหมือนกันเนาะประตูเงินก็เปิด กำลังจะย้ายที่เรียนนะคะกำลังจะย้ายจังหวัดย้ายอำเภอย้ายประเทศอันนี้แล้วแต่เนาะอายุมากก็บางทีมันถึงหมายถึงการแบบ โยกย้ายไปอยู่ในที่ที่มันดีกว่าเดิมหรือลูกเต้ามาหาส่งเงินมาให้ทำให้ชื่นอกชื่นใจก็แฮปปี้ดีด้วยเหมือนกันตำแหน่งเงินดีมากเลย จะหยิบลอตเตอรี่จะหยิบเลขช่วงนี้ไปจนถึงช่วงวันที่4ดีนะจ๊ะนะคะเนาะประตูรักก็เปิดสัปดาห์นี้จะได้ข่าวดีจะได้ไปงานเลี้ยงสิ่งที่ทำอยู่จะสำเร็จสมหวังอยู่หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่แบบคนปรบมือให้นะคะบางคนก็จะได้ของที่ถูกใจ ลูกเต้ามาหาได้อุ้มหลานนะคะบางคนก็เป็นจังหวะใช้จ่ายเพื่อซื้อความสุขให้กับตัวเองนะทั้งผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็คนที่อายุน้อยๆเด็กๆอย่าใช้เงินเกินตัวอย่าใช้ของแพงเกินไปนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็พร้อมหาให้แต่ถ้าไม่ได้หาให้แล้วคุณก็หาได้ด้วยตัวเองถ้าเป็นเด็กที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานหรือเป็นจังหวะของการสอบ present งานดีมากเป็นพิเศษเลยดีเลิศจ้ะ <laughs> ไพ่ดีมาเกินครึ่งเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ดวงงานดี 80-90% เลย แต่อย่าขี้ดื้อเกินไปทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เนาะเราก็ต้องเตือนด้วยบางทีมันอีโก้มันจะเยอะปัญหาเก่าอาจจะวนมาทำให้ไม่สบายใจเรื่องงานบ้างแต่ดี นะดวงคุณเนี่ยเปลี่ยนงานย้ายงานรับงานเพิ่มปรับปรุงเรื่องงานงานแบบไหนก็ตามในรูปแบบของคุณอะถามว่าดีไหมถือว่าดีนะอาจจะเจอปัญหาบ้างเนาะประตูเงินเปิดถึง 90% ด้วยเหมือนกันแต่ระวังเงินหายของหายคนหลอกเรื่องเงินหรือการใช้จ่ายที่มันเกินตัวบางทีจะหมดไปอะของกินของใช้ของที่ชอบเนี่ยแหละแต่ถ้าใครหนี้เยอะก็ยังหาจัดการได้อยู่นะคะความรักเป็นยังไงความรักก็โดดเด่นเนาะประตูรักก็เปิดถึง 90% ด้วยเหมือนกันดวงเปิด 90% เลยจ้ะทำให้ดวงมันฟูมันดีตามไพ่หน่อยนะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ถามว่าดีไหมดี ถ้ามีปัญหาเรื่องของความรักหรือเขาเจ็บเขาป่วยประคองความรักเห็นอกเห็นใจกันสักหน่อยจะ work เนาะถ้าใครมีปัญหาเรื่องรักจะตัดขาดไหมไม่ขาดคนโสดนี่ก็ลุ้นในเรื่องของความรักถามว่าดีไหมก็ดีด้วยเหมือนกันแหละเนาะ 90% คือดีขอให้ดวงเปิดแบบ 100% เลยนะพิมพ์รับดวงดีจ้ะสีเสริมดวงสัปดาห์นี้เป็นโทนชมพูสัปดาห์นี้อาจจะต้องอิงดวงของคุณที่เกิดพ.ศ. 2527เขาหน่อยนะเขาได้ไพ่ราชาโชคมาเนาะเพราะฉะนั้นโทนสีชมพูแดงนะคะติดฟ้าไปสักหน่อยก็ได้อ่ะสามสีนี้แล้วแต่ชอบเลือกใช้ได้เลยหรือจะแซมมาในตัวเราให้เห็นทั้งหมดก็ได้เนาะนะคะการทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้เขาบอกว่าอย่าเล่าเรื่องอย่าคิดเรื่องเก่าอย่าเล่าความเท็จแล้วก็อย่าใจเด็ดมากเกินไปอย่าอีโก้สูงมากเกินไปเป็นการเสริมดวงในช่วงสัปดาห์นี้นะคะเนาะสื่อมาจากผู้ชายคนหนึ่ง หรือเลขเก่าก็ได้ลองดูนะ214นะจ๊ะเนาะเด่นเรื่องงานนะสัปดาห์นี้ให้โฟกัสเรื่องงานครบจ้ะสุขภาพรวมๆพี่หวานมองว่ายังโอเคอยู่ยกเว้นใครมีโรคประจำตัวดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครบจ้ะ